เทศบาลนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดตากเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ในพื้นที่ชายแดนค่ะ
ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนำคณะเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดและอสม.ในเขตเทศบาลนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะที่ได้ลงพื้นที่จังหวัดตากเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.พื้นที่ชายแดนในโครงการติดตามการดำเนินงานตอบโต้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายแพทย์จรัญจันทุมัตตุการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ในพื้นที่อำเภอแม่สอดร่วมให้การต้อนรับ โดยรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในพื้นที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เปรียบเสมือนด่านหน้าผู้เสียสละในการป้องกันโรค ทั้งจากการทำงานเชิงรุก เคาะประตูบ้านครัวเรือนที่รับผิดชอบ แจ้งข่าวและให้ความรู้ คำแนะนำ การคัดกรองกลุ่มเสี่ยง และส่งต่อกลุ่มเสี่ยง ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน ถือเป็นความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ทำให้มีการคัดกรองโรคอย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานคัดกรอง แรงงานเมียนมาที่เดินทางออกจากประเทศไทย ณ ด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอแม่สอด ก่อนที่จะเดินทางไปอำเภอท่าสองยาง เพื่อตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ในวันถัดไป
หมดนะอ่ะ เดี๋ยวถามท่านครับภารกิจในวันนี้ครับมีอะไรบ้าง
วันนี้ก็จะลงมาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ตรวจเยี่ยมตามด่านชายแดน ซึ่ง ในสถานการณ์นี้ก็ถือว่าในภายในของเราก็เป็นศูนย์นะครับเพียงแต่ว่าในช่วง จุด ผ่านแดนเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ เท่าที่ฟังท่านผู้ว่าได้ เล่าให้ฟังเนี่ยก็ เข้าใจว่าระบบที่นี่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเป็นการ บูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง ของกรมศุลกากรก็ดีนะครับของทางจังหวัดทางสสจ กับอสม ร่วมมือกันแล้วก็ เท่าที่ดูตัวเลขที่ผ่านมาก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างได้สมบูรณ์แบบนะครับก็ไม่มีดูและไม่มีตัวเลขการติดเชื้อที่ด่านนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามระบบคือคัดกรองเสร็จนะครับไป พอคัดกรองเสร็จไปตรวจแล้วก็ผ่านจุดตรวจดวงตรานะครับแล้วก็เข้ามาจุดที่จะรับไปควอรันทีน ครับก็เป็นไปตามระบบที่เรา ได้วางไว้แล้วก็ในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่า คือรัฐบาลได้สามารถควบคุมในทุกช่องทางได้แล้วไม่ว่าจะเข้ามาจากต่างประเทศ จากผ่านแดนนะครับจุดผ่านแดน ต้องเฝ้าระวังพิเศษเรื่องของช่องทางธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ดูแลอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องพยายาม ควบคุมเคร่งครัดไม่ให้ลักลอบออกมาได้เพราะว่าถ้ามีเพียงแม้แต่คนเดียวที่ หลุดรอดมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหามันอาจจะเป็น second wave ได้นะครับเพราะนั้นนี้ ผมก็เลยต้องมาตรวจตราดูว่าใน ส่วนของจุดผ่านแดนตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปพบกับพี่น้องอสมที่เป็นปัจจัยสำคัญในการที่ ในช่วงแรกๆจำได้ไหมเขาจะไปควบคุมผู้ที่มีความเสี่ยงที่กลับมาจากพื้นที่อื่นต้องอยู่กักตัวที่บ้านตรงนี้นะครับหรือการคัดกรองในแต่ละพื้นที่ซึ่งอสมก็ได้รับการ เขาเรียก control แล้วก็ การดำเนินการจากรพสต.กับผู้บริหารจังหวัดสสจ.ได้ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับก็มาให้กำลังใจ ครับพรุ่งนี้ก็จะไปดูจุดผ่านแดนอีก 2-3 จุดครับ
ท่านมีการสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ กับชายแดนด้านนี้
ก็ บอกว่ากาดอย่าตกครับ <laughs> ก็ขออดทนไปอีกนิดนึงครับแล้วก็ถ้าเป็นศูนย์ภายใน 28-29 วันแล้วก็เราสามารถควบคุมได้คือเราต้องเข้าใจว่าถึงแม้เราจะเป็นศูนย์จริงนะแต่ว่าในต่างประเทศก็ยังเป็นวิกฤตอยู่นะครับทั่วโลกยังเป็นวิกฤตอยู่ เราต้อง ควบคุม เราต้องรู้ให้หมดนะครับว่ามาจากไหนอย่างไรแล้วต้องติดตามแทร็กตามให้ได้ถ้าเหมือนที่จีนเนี่ยที่ปักกิ่งวันนี้พอเขามีเว็บ second wave ปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้กลัวนะครับเขารู้เขาตรวจเสร็จแล้วเขารู้มาจากไหนเขาตรวจคนหมื่นคนเขาเจอผู้ติดเชื้อ70คนแล้วเขากักกันไว้ครบแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาแล้วนะครับอันนี้ที่ผมคุยกับทาง รักษาการทูตเพราะนั้นเขา คือถ้าสามารถ จัดการควบคุมตัวเลขได้ไม่ว่ามาจากส่วนไหนเนี่ยถ้า เราก็ทำได้แบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตามหลังให้ได้ตามแทร็กให้ได้ว่าไปถ้าคนติดเชื้อนะครับไปอยู่ที่ไหนอย่างไรเหมือนที่เราเคยให้โหลดแอปพลิเคชันของไทยชนะนี่ก็เป็นการดูว่าความหนาแน่นของร้านอาหารมันเยอะไหมหรือว่าเราเคยมี หอชนะนะครับเพื่อ track ทางบลูทูธว่า ตอนตรวจเนี่ย ตอนปกติยังไม่เป็นไรแต่ว่าพอตรวจเจอปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าช่วงเวลานั้นเขาไปอยู่ใกล้ใครบ้างมันจะตามได้หมดนะครับเพราะนั้นก็ ขอให้ความร่วมมือกันว่าถ้าเราสามารถควบคุมได้ทั้งหมดก็ไม่ต้องกลัวอะไร ครับ
ตอนนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดนะอย่าง บาร์ไนท์คลับอะไรเนี่ยเห็นในแม่สอดเขาก็บ่นนะฮะ
ครับ
เราจะมีการผ่อนผันอะไร
มีสองส่วนนะครับ คือในส่วนศบคเนี่ยเราพิจารณาในทุกเรากำลังไล่ทยอยพิจารณาเดี๋ยววันศุกร์หน้าก็จะประชุม ในเฟสที่เปิดไปแล้วเนี่ยก็ผ่อนปลนไปเยอะนะครับร้านอาหารก็ขายแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าในส่วนจังหวัดเนี่ยก็ต้องคือจังหวัดก็อาจจะยึดศบคแต่ว่าอ่านความแตกต่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแต่ว่าแนวทางทั้งหมดเนี่ยศบคจะพิจารณาเราพิจารณาไปไกลถึงขนาดที่เราจะ ทำ Bubble Travel ก็คือจับคู่ประเทศที่มีการติดเชื้อน้อยกับเราเดินทางไปมาหาสู่กันแต่ต้องตรวจทั้งสองทาง แล้วก็ไม่ต้องกักกันนะครับอันนี้เราวางแผนแล้วกำลังจะดำเนินการอาจจะดำเนินการกับประเทศเฟสแรกมีจีนนะครับเขตปกครองพิเศษในส่วนของจีนไต้หวันฮ่องกงเวียดนามนะครับเพราะว่าประเทศพวกนี้ก็ถือว่าเขาควบคุมได้ดีแล้วเราก็ควบคุมได้ดีแล้วนะครับไต้หวันก็ประกาศว่าถ้าไทยจะไปเขายอมแล้วอันนี้เป็นเรื่องเหลือเพียงรายละเอียดที่จะต้องพูดคุยกันว่าการตรวจจะทำยังไงเช่น เราวางแผนว่าสมมติมาจากไต้หวันแล้วมาจากจีนจะมาเที่ยวเรานะครับเราจะต้องมีแลบอยู่ที่สนามบินเลยกรมควบคุมโรคจะต้องมีแลบที่นั่นและตรวจให้ภายในไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับแล้ว เฟสแรกเราจะเปิดให้กับนักธุรกิจ ที่เดินทางมาปั๊บแล้วเขาไปที่บริษัทเขาแล้วเขาไปที่ ให้เขาไปตีกอล์ฟให้เขาไปกินอาหารแล้วก็กลับมาที่พักนี่ก็จะเป็นเฟสแรกที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของผับบาร์เนี่ยนะครับนักดนตรีเมื่อวานไปพบ ทำเนียบรัฐบาลมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าจะมีการผ่อนคลายไปเรื่อยๆเพราะรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจ เป็นอันดับรองมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเดินควบคู่กันไปนะครับ